สวัสดีครับ เอฟ ซี เมนูที่สองในวันนี้ของผมก็คือ อ่า หมูผัดน้ำมันหอยซอสโอมากาเสะนะครับ หน้าตามันสิออกมาเป็นจั่งใดครับพี่น้องครับ ผมก็ยังบ่ฮู้ว่ามันสิออกมาเป็นจั่งใดอยู่ครับตอนนี้ ก็กำลังจะ เนรมิตเมนูใหม่ขึ้นมานะครับ ผมจะไม่ใช้กระเทียมไม่ใช้ กระเทียมเจียวนะครับ ผมจะใช้ต้นหอมผักชีนะครับในการ ในการเจียวนะครับ กับน้ำมันนะครับ ลงหมดแล้วครับ ลงหมดแล้วก็ตามด้วยหมูครับ หมูที่ผมเตรียมไว้ครับนี่ครับ หมูที่เตรียมไว้ ลงไป เตรียมไว้ครับ หมูที่เตรียมไว้ครับ จากนั้นนะครับผมจะรอให้น้ำของหมูมันออกเองนะครับ เรามาเริ่มใส่เลยนะครับ ซอสโอมากาเสะนะครับ อ่า เข้มอยู่บ้านเราพี่น้องเอาใส่ไปโอมากาเสะจักหน่อย แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยแม็กกี้นะครับ อ่าใส่ลงไป น้ำมันหอยแม็กกี้ แล้วก็ซอสถั่วเหลืองนะครับของแม็กกี้นะครับ น้อยหนึ่งครับ อย่างละน้อยนะครับ แล้วก็มีผงปรุงรสนิดนึงครับ รสแซ่บรสนัว ใส่ลงไปนิดนึง พอนะครับ พอแล้ว โอ้ เริ่มหอมแล้วพี่น้องเลย มันจะเป็นกับแกล้มหรือเป็นอาหารเนาะนี่เนาะพี่น้อง เริ่มใกล้จะสุกแล้วผมก็จะน่าจะได้กินละ ข้าวผมก็จะสุกพอดีครับ เดี๋ยวน้ำเนื้อหมูมันก็ออกเองครับ ครับ ทำกินง่ายๆนะครับ เมนู แบบว่าคิดเองนะครับ คิดเอาเองอยากกินอย่างก็ได้ กำลังฟดจวดๆนะครับตอนนี้ กำลังเดือด ชิมได้อย่างเนาะ แต่เท่าที่ผมดูก็ เนื้อหมูของผมก็เริ่มสุกแล้วครับคุณผู้ชม อืมรสชาติมันกระเด็นใส่มือ กำลังแซ่บเลยครับ อืม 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 อาโถ อืม หอมแต่พี่น้อง นี่ ไม่จำเป็นสิใส่แจวครับ ผมไม่ใส่แจวเลยนะครับ ก็แทบไม่กินพริกนะครับ แทบไม่กินพริกบักแจวของเรา อืม ผมได้กลิ่นหอมๆแล้วครับ ผมคาดว่ามันน่าจะสุกแล้วสำหรับเนื้อหมู นี่ ปล่อยให้มันเดือดจวดๆนิดหนึ่ง อืม เนี่ยครับ บ้านผมเรียกว่ามันฟดนะครับ มันเดือด ให้มันฟดจวดๆก่อน จักน้อยนะครับ คาดว่าน่าจะสุกแล้วครับสำหรับเนื้อหมู ผมก็ปิดไฟครับทีนี้ ทำการปิดไฟเรียบร้อยนะครับ แล้วผมก็เอา ใบผักนะครับ หางผักของผมนี่เอง หางผักใบผักนี่เอง มาโรยอีกรอบหนึ่งนะครับ โดยเรา ไม่ต้องใช้มีดนะครับ เราบิดเอาเลยครับ ใส่ น่าจะเพียงพอ เอาอีกสักนิดนึง น่าจะหอมๆเอาไว้ใส่ต้มมาม่าด้วย นี่ก็เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งที่ ผมรังสรรค์ขึ้นมาวันนี้นะครับ หมูน้ำมันหอยซอสโอมากาเสะ นี่นะครับ นี่ นี่ ได้กินแล้วง่ายๆหอมด้วยครับ เอฟ ซี ตามมากินได้พี่น้องเด้อ นี่ เมนูง่ายๆ สบายๆ ไม่เกรงใจใคร ไม่ยากนำไผแล้วก็อย่ามายากกับเรา <laughs> อย่ามายากน้ำข่อยเด้อ อย่ามายุ่งน้ำข่อยเด้อ ยุ่งน้ำแต่เจ้าของกับพ่อเราเด้อที่บ้าน อืม นี่ละพี่น้องเอ้ย สุดยอด ครับนี่ครับเมนูที่สอง ใช้เวลาทำประมาณห้านาทีครับ ขอบคุณครับ